ตอนนี้ผู้บ่าวคิม กำลังถอนต้นสลัดที่มันแก่ออกนะพี่น้อง เพื่อสิว่าสิได้เตรียมดินสำหรับไอ้สตรอว์เบอรี่สำหรับปีหน้าเนาะจ้ะ จะได้มีแต่สตรอว์เบอรี่ สวัสดีครับพี่คิม <laughs> เอามาถอนกันเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ทิ้งเด้พี่น้อง เอาไว้ถ้าเป็นปุ๋ยจ้ะ ไปเป็นปุ๋ยไอ้ปนกับไอ้ดินใส่ของปีหน้าเนาะ เป็นอย่างดีพี่น้อง ปีหน้าก็จะได้มีสตรอว์เบอรี่กินจ้ะ ปีนี้กำลังแตกหน่อ Er det hårdt, skat?
Prøv lige at se, hvor meget jeg har ryddet.
Hold da kæft. Det var stærkt. Det er 50.
Jeg skal også have plante bag.
Hvorfor er der en plastikpose hernede?
Kun hvem? Vi skal finde ud.
Hvad?
Det.
Er det? Snegl?
Nej.
Bille? Reje?
Der er mange faktisk. Der er enด้วง เฮ้ย มีด้วงด้วย มีด้วงด้วง
Prøv at se, hvor meget det pyntet allerede, ikke?
ถอนออกแล้วพี่น้อง
Og masser af æbler i stedet for.
เอาเสียมากองไว้มุมนี้เนาะจ้ะแล้วก็เอาดินมาถม
Bare
แล้วมันก็สิปั่นเฮ็ดเป็นปุ๋ยนำกัน
hyg jer.
ดอกไม้งามๆนำพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นสวนในสตรอเบอรี่เฮาจ้ะ
จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยายแหววก็จะมาเอาเลือกเอาพวกไอ้สตรอว์เบอร์รี่อันเล็กน้อยที่ว่าพันธุ์น้อยๆเนาะจ้ะที่ว่ายายแหววบ่ต้องการเนาะเพราะว่ามันน้อยแล้วเวลาเราจะไปเก็บขายมันก็เก็บขายบ่ได้เนาะแล้วก็กินก็พอกระเทินพี่น้องก็เลย คือมันแพร่ออกหลายมากพี่น้องก็เลยเก็บออกให้หมดเลยเนาะแล้วก็จะเหลือไว้เฉพาะไอ้ต้นที่มันใหญ่จ้ะที่ว่าเป็นลูกใหญ่ๆเนาะอันลูกน้อยๆปีนี้ยายแหววสิเอาออกให้หมดเลยจ้ะ
อือฮึ
เนาะพี่น้อง หลังจากเราลกหญ้าเบิดออกแล้วจ้ะก็จะเหลือแต่สตรอว์เบอร์รี่เนาะ เดี๋ยวเหลืออยู่ทางพู้นหน่อยหนึ่งเราสิเฮ็ดต่อมื้อหลังพี่น้องมื้อนี้ค่ำแล้วจ้ะ ก็สิเหลือส่ำนี้ก็สิสวยงามแล้วพี่น้อง เดี๋ยว พอฝนตกมาเนาะสตรอว์เบอร์รี่ก็จะแผ่ งามขนาดเลยจ้ะ Stor skat. มันฝรั่งสีแดงก็มี ดูสิ มันฝรั่งพี่น้อง ต้นตายแล้วแต่ว่าหัวยังดกอยู่จ้ะ Den er god dem der. มันฝรั่งลูกเล็กๆ ดกต้นหนึ่งได้หลายลูกพี่น้อง10กว่าลูก
Aspargeskartoflen, det er dem, der giver bedst.
Ja. Det er der her omkring, vi skal samle. Vi skal spise selv. Fordi jeg kan godt lide den.
Ja.
ขุดเอาไปแจก ย่าเอาไปแจก ป้าพี่น้อง สวนก็ได้บักอือสองหน่วยพี่น้อง ปลูกบักอือได้บักอือสองหน่วยปีนี้ หน่วยน้อยหน่วยน้อยหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งพี่น้อง เอาจ้ะพี่น้อง เสร็จจากสวนเรากำลังจะพากันไปกินข้าวร้านอาหารจีนจ้ะ มีเจ้ามือไปเลี้ยงมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันจ้ะพี่น้อง คิมซูชิ Very godt skat.
Dejligt.
อร่อยไหม
Mm. Meget, meget.
อร่อย มากๆ ซูชิพี่น้อง ไปกินร้านซูชิจ้ะมื้อนี้ ลุยก่อนเด้อพี่น้อง กำลังหิวอย่างจัดเลย เสร็จแล้วก็มาถึง อาหารหวานพี่น้องไอศครีม ไอศกรีมพี่น้องไอติม มาลุยกันเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ไว้แหน่เด้อจ้า ฝากช่องคนไทยในเดนมาร์ก ฝาก กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า ช่องคนไทยในเดนมาร์ก แหววเดนมาร์ก สวัสดีจ้า